เปิดคำถามที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับละครไทย ในหัวข้อทำไมละครไทย ตามด้วยคำถามที่หลายคนอยากรู้ ก่อนหน้านี้เราได้โพสต์ไปให้ทุกคนนะคะเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็น ว่าทุกคนเนี่ยเคยสงสัยไหมกับฉากในละครไทย กับหลาย ๆ เหตุการณ์ในละครไทย ที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นทำไมละครไทยถึงชอบแต่งหน้านอน หลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเลยนะคะ หลากหลายคำถามเลย ซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูละครไทยมาก ดูมาตั้งแต่เด็กๆ จนถึงตอนนี้ และเราก็ทำคลิปเกี่ยวกับละครไทยมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่เราดูมาเยอะดูมาหลายเรื่องนะคะ แต่มันก็จะมีหลาย ๆ ฉากหลาย ๆ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อยมากในละครไทยนะคะทำให้เรารู้สึกสงสัยเกิดเป็นคำถามขึ้นมา เราก็เลยโพสต์ไปนะคะ ให้แฟน ๆ ที่ดูช่องของเราเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา ว่าคุณเคยสงสัยเหมือนกับเราไหม หลายคนนะคะก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะแยะเลย มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ เราเลือกมา 4 คอมเมนต์นี้ ซึ่งถามคล้ายๆกันเลยทำไมละครไทยชอบสะดุดล้มทำไมละครไทย พระเอกนางเอก ข้อเข่าเสื่อมทำไมละครไทยนางเอกชอบล้มแล้วพระเอกก็ต้องมารับนะคะ มันเป็นคำถามที่คล้ายๆกันเนาะ ซึ่งเราก็เจอบ่อยมากในละครไทยแทบทุกเรื่องเลย ซึ่งเราว่าฉากพระเอกนางเอกสะดุดล้มแล้วจ้องตากัน 5 วินาทีเนี่ย เป็นฉากที่มีอยู่ในละครไทยทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ ยาบำรุงกระดูกต้องเข้าแล้วนะคะ นาทีนี้นางเอกละครไทยเป็นทุกเรื่องจริงๆ นอกจากฉากสะดุดล้มจ้องตากันแล้ว อีกฉากหนึ่งที่เราดูแล้วรู้สึกขัดใจมากๆ ก็คือเวลาที่คนดูอย่างเราเนี่ยกำลังลุ้นเลยว่านางเอกหรือพระเอกเนี่ยกำลังจะหนีคนร้ายใช่ไหมคะ จะต้องสะดุดล้มจนโดนจับได้ทุกทีเลย เป็นแบบนี้ทุกเรื่อง ขัดใจสุดๆ แต่เราก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นบทละครที่เขาเขียนมาเนาะ เพราะว่าต้องการให้เนื้อเรื่องมันเข้มข้น คนดูอย่างเราจะได้ลุ้น แต่มันก็แอบขัดใจนะคะ มาต่อกันที่คำถามถัดมานะคะทุกคน ทำไมละครไทยถึงต้องมีตัวร้าย นางร้าย หรือตัวละครที่ร้ายใส่พระเอกและนางเอกนะคะ นั่นนะสิ เราก็สงสัยเหมือนกัน มีทุกเรื่องเลยนะ แต่ก็มีหลายเรื่องที่ไม่มีที่เราดูบางเรื่องไม่มีตัวร้ายนะคะ แต่ก็มีความแอบโกงไม่ใช่คนดีอะไรประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นคนไม่ดีอยู่ดีใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะให้เนื้อเรื่องมันเข้มข้นแล้วก็สนุกมากขึ้นมั้ง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าจะได้ให้มาเป็นอุปสรรคในความรักของพระเอกกับนางเอก คนดูอย่างเราก็จะได้ลุ้นไปด้วยไงว่า เมื่อไหร่พระเอกนางเอกจะรักกัน เพราะว่ามีตัวร้ายคอยขัดขวางอะไรประมาณนี้ไหม น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าทำให้เนื้อเรื่องมัน มีอะไรให้ลุ้นมากขึ้นเนาะ เราเข้าใจถึงการเขียนบทละครให้มันดู สนุกขึ้นลุ้นขึ้น เพราะว่าการที่มีตัวร้ายเนี่ย ถึงแม้ว่าจะทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกอึดอัด รู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกแบบว่า ทำไมจะต้องมีตัวร้ายตัวอิจฉาด้วย แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกกับละครไทยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เราก็สงสัยกับละครไทยบางเรื่อง ที่คนเขียนบทเนี่ย เขาอาจจะเขียนตัวละครตัวร้าย ให้ดูร้ายเกินเบอร์ไปหน่อย อารมณ์แบบว่า ร้ายสุดๆ ร้ายแบบไม่มีด้านดีเลยเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเกินความจริงไปหน่อย ซึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเกินไปมากก็คือ ตรงที่เขาเขียนบทให้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย มีความร้ายและโกรธเกลียดพระเอกนางเอกมากๆ ถึงขั้นที่จะฆ่ากันได้เลยนะคะทุกคน แต่พอถึงตอนจบเนี่ย กลับรู้สึกสำนึกได้กับคำพูดไม่กี่คำที่พระเอกนางเอกพูดออกไปนะคะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันในชีวิตประจำวัน รักกันมากคุยกันดีมากๆ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะฆ่ากันตายอยู่แล้วนะคะทุกคน เป็นแบบนี้หลายเรื่องเลย แต่ละครบางเรื่อง ตัวร้ายก็มีจุดจบที่เลวร้าย ได้รับผลกรรมอย่างที่ตัวละครตัวนี้เคยทำไว้ก็เป็นการสอนคนดู ว่าทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะคะ มาเปลี่ยนคำถามกันดีกว่า อันนี้ก็คล้ายๆกันนะ ทำไมถึงต้องเขียนบท ให้ตัวละครฝ่ายดีเนี่ย ดีจนโง่ โดน ตัวร้ายกลั่นแกล้ง แล้วไม่สู้กลับอะไรประมาณนี้นะคะ ละครหลายๆเรื่องตอนนี้ก็มีให้เห็นนะคะ อยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ซึ่งเรื่องล่าสุดก็อย่างเช่นเรื่องสามีชั่วคืนเนี่ย นางเอกนะคะไม่สู้คนเลย คนดูอย่างเราก็หงุดหงิดสิคะรออะไร แต่ก็อย่างว่าแหละ ดูไปบ่นไปหงุดหงิดไป แต่เรตติ้งกลับพุ่งขึ้นเรื่อยๆ ละครแนวนี้ถึงมีให้ดูจนถึงทุกวันนี้ไง มาต่อกันที่คำถามนี้นะคะ ทำไมละครไทยเวลาจะแอบต่อยคนอื่นหรือจะสู้กับฝั่งตัวร้ายเนี่ย ทำไมถึงต้องส่งเสียงดังให้ฝั่งนั้นเห็นตลอดหรือได้ยินตลอด หรือทำให้ฝั่งนั้นรู้ตัวจนหันกลับมาทำร้าย ตัวดีได้นะคะ คือก็เป็นหลายเรื่องจริงๆนะทุกคน ดูไปก็จะเสียงดังทำไมเนาะแอบอยู่เฉยๆก็ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันมีหลายเรื่องจริงๆนะคะทุกคน พอฝั่งตัวร้ายรู้ตัว ฝั่งเราก็พลาดพลั้ง สู้เขาไม่ได้ ก็โดนเขาทำร้าย หรือไม่ก็โดนจับตัวกลับไปอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ มีทุกเรื่อง ดูแล้วก็หงุดหงิด มาต่อกันที่คำถามถัดมานะคะ ทำไมละครไทยเวลายิงกันเนี่ย ถึงโดนแต่ต้นไม้ ทั้งๆที่มันก็มีที่โล่งนะคะ สามารถยิงโดนกันได้ แต่กลับไม่โดนก็อย่างว่าเลยเนาะ บทเขาเขียนมาไม่ให้ตายก็คือไม่ให้ตาย ต่อให้โดนเป็น10นัดก็ไม่ตายนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดจะเขียนมาให้ตายเนี่ย โดนนัดเดียวก็ตายได้ และคำถามนี้ก็เชื่อมโยงกับคำถามที่แล้วนั่นแหละค่ะ เวลาเกิดเรื่องเวลาเขายิงกันต่อสู้กันเนี่ย สนั่นลั่นป่าไปหมด แต่เวลาแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจมาช้าตลอดเลย มาตอนเขาเคลียร์กันจบแล้ว บางเรื่องมาตอนตัวร้ายตายหมดแล้วด้วยซ้ำตำรวจถึงได้มา เป็นแบบนี้ทุกเรื่องจริงๆนะคะ พระเอกกับตัวร้ายเนี่ยต่อสู้กันจบแล้ว ต่างคนต่างจบแล้วตำรวจเพิ่งจะมา เป็นอย่างนี้ตลอดเลย บางเรื่องตำรวจมาช้า จนตัวร้ายหนีไปได้ก็มีเยอะแยะ เมื่อนางเอกหรือพระเอกถูกยิง เข้าโรงพยาบาล ตื่นมาคำถามแรกที่เราจะได้ยิน จากนางเอกหรือพระเอกจะพูดว่าที่นี่ที่ไหน <laughs> มันเป็นทุกเรื่องจริงๆนะคะ ทุกคนจนมีคนเขาไปทำคลิปล้อด้วยใน TikTok เนี่ยเราเห็นหลายคนชอบเอาฉากนี้ไปล้อนะคะ อารมณ์แบบตื่นมาที่โรงพยาบาลแล้วบอกที่นี่ที่ไหน <laughs> โอ้ยตาย แต่มันก็เป็นไปได้นะทุกคน ถ้าสมองกระทบกระเทือนแล้วมึนหัวมากๆเนี่ยก็อาจจะงงๆได้ แต่บางเรื่องไม่ได้กระทบกระเทือนเกี่ยวกับสมองเลย โดนยิงหรือแค่สลบ มันกลายเป็นอีกหนึ่งฉากที่อยู่คู่กับละครไทยมานานมากๆ จนหลายคนจำได้กันเป็นอย่างดี ทำไมละครไทยถึงน้ำเน่า นั่นสิ พระเอกนางเอกไม่สู้คน มีชีวิตรันทด โดนตัวร้ายกลั่นแกล้ง หรือไม่ก็สลับลูกกัน จากเป็นลูกคนรวยกลายเป็นลูกคนจนแล้วตอนจบมารู้ความจริงที่หลัง กลายเป็นลูกคนรวยอะไรประมาณนี้พล็อตเรื่องแบบนี้มีเยอะแยะมาก แต่ทำแนวนี้ทีไรเรตติ้งก็ดีตลอด โดยเฉพาะถ้ามา on air เวลาละครเย็นเนี่ย เรตติ้งสูงปี๊ด บางเรื่องทะลุถึง2หลัก ในยุคนี้ก็ยังสามารถทำได้ทำไมละครไทยถึงชอบทำเนื้อหารุนแรง ละครแนวแย่งสามีภรรยา ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรม อันนี้มีให้เห็นอยู่ตลอด และแนวนี้เนี่ยแหละ ที่ทำให้คนดูชอบ บางคนนะคะ ถ้าเกิดฝ่ายตัวเอกเนี่ยที่ถูกแย่งสามีไป ลุกขึ้นกลับมาต่อสู้ เพื่อที่จะทวงสามีคืน อันนี้คนดูยิ่งสะใจยิ่งชื่นชอบเข้าไปใหญ่ แต่ละครแนวนี้มันอยู่ที่การเขียนบทด้วยนะคะ บางคนเขียนบทดี ดูแล้วได้แง่คิด ได้อะไรหลายๆอย่างกลับมา แต่บางเรื่องเขียนบท เอาแต่ความสะใจอย่างเดียวเลย ไม่มีแง่คิดอะไรเลย ตบตีด่าทอกันหยาบๆคายๆ หลายเรื่องเราก็เห็นนะคะ อย่างปีที่แล้วก็มีเยอะแยะ แต่ก็อย่างว่าเรตติ้งดีทุกเรื่อง ติด top 10 ตั้งหลายเรื่องแน่ละครแนวนี้ ทำไมละครไทยตื่นนอนแล้วยังสวยเหมือนกับไม่ได้นอนเลย เป็นแบบนี้หลายเรื่องมาก โดยเฉพาะนางเอก ตื่นนอนมานี่ผมเป๊ะ หน้าเป๊ะ คิ้วเป๊ะทุกอย่าง คือแบบแต่งหน้านอนเลยก็ว่าได้ อันนี้เราก็สงสัยเหมือนกันนะ อย่างคำถามที่เรายกตัวอย่างไปว่าทำไมละครไทยถึงชอบแต่งหน้านอน คือนางเอกหน้าเป๊ะมากตื่นมาผมเผ้านี่ไม่ต้องหวีเลย อย่าว่าแต่หน้าเป๊ะเลยทุกคน บางเรื่องนางเอกตื่นมาเนี่ยสามารถลุกขึ้นไปใช้ชีวิตปกติประจำวันได้เลย ไม่มีฉากอาบน้ำให้เราเห็น เพราะบางเรื่องเนี่ยนางเอกยังใส่ชุดนอนกับหลายๆฉากที่เราดูมาหลายๆเรื่องนะคะ เวลานางเอกกับพระเอกเนี่ยไปอยู่ด้วยกันตามบ้านต่างจังหวัด รู้สึกคลิปนี้จะยาวแล้วนะคะ แต่เราขอปิดท้ายด้วยคำถามนี้แล้วกันนะคะทุกคน ทำไมละครไทยถึงไม่มีแนวละครที่หลากหลาย มีแต่แนวเดิมๆนะคะ อันนี้ก็เราว่าก็ไม่ถึงขั้นแนวเดิมๆนะ มันมีแนวหลากหลายให้เราได้เลือกชม หลายๆช่องเขาก็ผลิตแนวใหม่ๆ เพียงแต่ว่าแนวใหม่ๆที่เราอยากดูเนี่ย มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือเป็นที่รู้จักมากพอเท่ากับแนวเดิมๆที่เราคุ้นชินกัน ซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบดูแนวสืบสวนสอบสวนนะ แนวนี้เนี่ยก็มีไม่มากนะคะ ในแต่ละปีแต่ละช่องก็ผลิตออกมาน้อยมากๆ เพราะบางเรื่องเนี่ยการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยอาจจะทำให้คนดูรู้สึกว่ามันไม่ลุ้นเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับละครไทยแนวทั่วไปนะคะ ที่มันอาจจะสร้างเรตติ้งสร้างกระแส สร้างความนิยมได้มากกว่า แต่พอมันเป็นแนวสืบสวนสอบสวนเนี่ย การเล่าเรื่องมันก็จะเล่าแบบเอื่อยๆเนาะค่อยๆลุ้นกันไป ถึงแม้ว่า production จะดี อะไรจะดีก็เถอะ ยกตัวอย่างเรื่องหลงกลิ่นจันทร์เรื่องนี้ทำได้ดีมาก หลายๆฉากที่เราไม่เคยเห็นในละครไทย เรื่องนี้เขาก็มีให้ดู ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจาะลึกมากนักนะคะ แต่ก็ถือว่าดี เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าเราเจอคำถามที่น่าสนใจกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำ EP 2 ให้นะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเราเท่านั้น ใครคิดเห็นแตกต่างยังไง หรือมีเหตุผลอีกมุมนึง ก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน เราอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ตอบนะคะ แต่เราก็อ่านทุกคอมเมนต์ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย